Okay, let's go.
สวัสดีครับทุกคนผมก๊อทวัยรุ่นบ้านแพ้วนะฮะ ลงน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เครื่องตัวนี้ครับ หลังจากที่นำไปโชว์ที่งานมหกรรมโชว์เครื่องเรือนะครับ ที่สมุทรปราการครับ ตอนนี้ก็ เอามาลงเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเครื่อง สามพัน เทอร์โบนะครับทุกคน ตามที่หลายๆคนรอคอยครับ ที่เห็นถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับ แล้วทุกคนถามว่าลงเรือยังวิ่งได้ไหม ลงเมื่อไหร่วันนี้ครับ เครื่องลงเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวไปชมกันครับ รายละเอียดเครื่องตัวนี้ครับทุกคนก็จะเป็นเทอร์โบ ศูนย์แปด ครับกับ เอฟ ห้า นะครับ สามพัน เทอร์โบคู่ครับ เป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะฮะ ก็ setup เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน เดี๋ยวเราไปวิ่งกันครับ